น้อมเกล้าบูชิตอิสเรศ พระภูเบศรนวมินทร์ปินสยาม พระเมตตาปกประเทศทุกเขตขาม เทิดพระนามเหนือเกล้าเนานิรันดร์ พระคือร่มโพทองของถวยราช ทำนุชาติร่มเย็นเป็นสุขสันต์เฉลิมพระชนมพรรษาจอมราชัน จงรักมั่นขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าบริษัทสารฟ้าจำกัด
สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย โอ้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรครับคุณผู้ชมครับและขณะนี้ครับผมยังอยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับและตอนนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางขึ้นดอยแม่สลองมาครับพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับวิถีชีวิตของผู้คนบนดอยแม่สลองแห่งนี้ครับกับบรรยากาศตลาดเช้าท่ามกลางสายหมอกโอ้โหคุณผู้ชมเอ้ยไม่มีสุขใดเปรียบเปรยได้อีกแล้วโอ้โห
นะอันนี้นี่น้ำเต้าหู้ใช่ไหมครับ โอ้โหขอน้ำเต้าหู้แก้วหนึ่งนะครับ โอ้โหชอบมากเลย ขอบคุณครับ
ขอโทษครับผมถ่ายรายการโทรทัศน์อยู่
โอ้พี่จอบ
เอาแดเนียล
โอ้ my god สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับแดเนียล
มาทำอะไร
ถ่ายรายการ
ตอนนี้ถ่ายอยู่เหรอครับ
ถ่ายอยู่ครับผม
โอ้สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ผมแดเนียลเฟรเซอร์ครับ มาทำอะไรที่นี่นะครับ ที่เมสลอง
รายการสมุดโคจรก็ต้องท่องเที่ยวสิครับ
ฮะ
คุณแดเนียลครับผม
ครับห่างอีกแล้ว
คุณมาหาอะไรที่นี่ครับผม
เออผมกลับมาที่บ้านผมหน่อยครับ ผมมีบ้านที่เชียงรายครับ
อ๋อคุณมีบ้านอยู่ที่เชียงราย
ใช่ครับ ในอำเภอเมืองครับ มีบ้านบ้าน
เอ้าแล้วที่แม่สลองอ่ะ
ก็ผมมาเที่ยวที่นี่นะครับ ชอบมากชอบที่นี่มาก
คุณมาแม่สลองบ่อยไหม
บ่อยมากครับ ผมมาเมสลองมาสิบสองกว่าปีแล้ว
เอางี้แดเนียล ไหนๆก็ไหนๆละพาผมเดินชมตลาดสักหน่อยได้ไหม
แน่นอนจะพาพี่จ๊อบเห็นแม่สลองในมุมมองของแดเนียล
แดเนียลพาเที่ยวออกตังค์ให้ด้วยได้ไหม
โทษครับเขาพูดอะไรมาไม่ผมไม่เข้าใจครับ
<laughs> นี่ไง ตังค์ไม่มีพาเที่ยวหน่อยได้ไหม
อ๋อพาเที่ยวฟรี
เออชวนน้ำเต้าหู้กันก่อนดีกว่า ใครที่ยังไม่รู้จักประวัติของแดเนียลต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าแดเนียลเป็นนักเดินทางเดินทางมาแล้วหลายสิบประเทศจนกระทั่งแดเนียลวันหนึ่งมาอยู่เมืองไทยแล้วรู้สึกว่ารักเมืองไทยอยากอยู่เมืองไทย
ใช่
แดเนียล
ครับ
ตลาดเช้าแบบนี้ผมว่าเป็นตลาดแบบง่ายๆนะผักต่างๆนานาเป็นพืชเมืองหนาวอยู่บนเทือกเขาสูง
ใช่ อันนี้คืออะไรครับ
ของชูค่ะ
ข้องชู
ฮะ
ของชู
ของชูเอาไปทำอะไรครับเนี่ยอย่างเงี้ย
เอาไปทำลากถ้าใบมันไปเจียวไข่ก็ได้แล้วแต่
โอ้มันหลากหลายเลยนะนี่เรียกว่าพริก
ค่ะ
ขอโทษ
หวานกินได้ กัดเลย หวานมาก มันจะหวาน หวานไหม
ไม่ไว้ใจคนนี้ Oh my god
หวานไหม
Wow Oh my god
มันมาแล้วมันค่อยๆขึ้นมาเป็นไงเป็นไงมันเผ็ดไหม
เผ็ดเผ็ด
หันไปพูดกับคุณผู้ชมนิดนึงเผ็ดมาก นี่คือพริกดอยซึ่งรสชาติจะจัดจ้านมากๆเลยทีเดียว แต่ว่าเป็นที่นิยมนะพริกดอยเนี่ย
อันนี้พริกเผ็ดที่สุดที่แดเนียลเคยกินในชีวิตนะครับพูดไม่ออกก็ไม่มีความรู้สึกในปากนะมันมันแนบชา
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรมากแดเนียลเดี๋ยวผมถ่ายรูปแดเนียลเป็นที่ระลึกดีกว่า
อันนั้นดีกว่าครับ ขอถ่ายรูปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันรู้สึกว่า หน้าของแดเนียลแดงหมดเลยเหมือนไหม
ได้อ๋ออยากถ่ายรูปด้วยกันงี้
ขอถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะอ่ะ
ไม่มีปัญหาแดเนียลถ้าผักสดสดสีเข้มเข้มจัดจัดแบบนี้ต้องดึงความสดขึ้นมาอีกแล้วจะถ่ายภาพออกมาได้สวยงามมากๆแดเนียลเดี๋ยวเอาให้สีจัดจ้านมากๆเลยทีเดียว
แน่นอน
ผมอยากรู้จริงๆว่าทำไมแดเนียลถึงชอบเดินเที่ยวตลาดแบบเนี้ย
เพราะว่าจะเห็นชาวบ้านเราจะจะเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับ
เออ อ๋อ
แต่ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับพี่จอบสังเกตดูนะครับมีชนเผ่าหลายๆชนเผ่า
ไปสัมผัส อืมมีความหลากหลาย
ที่แต่งตัวที่แบบสวยงามมาก
อืม
เป็นตลาดที่เราเห็นแบบเสน่ห์ของวิถีชีวิตที่นี่เสน่ห์ของแม่สลอง
แดเนียลเคยกินไหมข้าวแรมฟืนเคยกินไหม
อ่าข้าวหลามคือกิน
ไม่ใช่ข้าวหลามข้าวแรมฟืน
อ๋อ ข้าวแหลมฟืน
นี่ลักษณะหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวลองดู
ข้าวแหลมฟืนมันดูมันชีสจริงๆนะครับ
เหมือนชีส
ใช่เห็นไหมครับ
นี่ดูเอาแบบจัดจ้านได้เลยครับพี่ แซ่บๆเลยครับพี่นี่ได้แล้วได้แล้ว
เขาเรียกว่า
ข้าวแรมฟืนลองชิมดูคลุกก่อนนี่
ข้าวแรมฟืนจริงหรือเปล่า
เป็นอาหารยูนานลองดู
อะไร ครับ
ฮ่อฮ่อ
มันแบบ เหนียวเหนียวแต่มันไม่เผ็ดไม่หวานมันกลมกลมผมมาดอยแม่สลองครั้งแรกผมใช้ตะเกียบไม่เป็นนะครับผมเรียนใช้ตะเกียบที่นี่ที่แม่สลองจริงจริง
ครับ จริงป่ะ เออแดเนียล
อืม ครับผม
เอาดีๆดีกว่าจากนี้เราจะเดินทางท่องเที่ยวไปไหนกันต่อ
ผมจะพาพี่จ๊อบไปหมู่บ้านเล็กๆน่ารักมากครับไปไหม
ไปดิ
จะพาไปเที่ยวในมุมมองแบบแดเนียลจะชอบ
จัดเลย คุณจัดเลย แดเนียลได้มีโอกาสขึ้นมาที่ดอยแม่สลองครั้งแรกภาพแรกที่เห็นเป็นยังไง
ครับ ครั้งแรกนะครับแดเนียลมา สิบสาม ปีที่แล้วเราก็เห็นว่าใช่แล้วภาพบรรยากาศอย่างนี้เป็นภาพที่สวยงามมากๆอ๋อ
ถ้าถามว่าเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วกับวันนี้ดอยแม่สลองมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ครับ ดอยแม่สลองไม่ค่อยได้เปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ
ยังคงความเหมือนเดิมไว้ทุกอย่าง
เงียบเงียบสงบนะครับก็มีร้านขายชามีอะไรเยอะแยะมากมากกว่ามากกว่าเดิมแต่ส่วนใหญ่ภาพบรรยากาศอย่างนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับคนที่นี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนที่อพยพมาจากที่พม่าเมื่อ
เออ มีเสน่ห์
สี่สิบ ปีที่แล้วแล้วมาถึงที่แม่สลองเพราะว่ามันเป็นที่หลบภัยมันเป็นที่สงบเงียบที่สวยงาม
อืม คือการอพยพของเขามามีเหตุผลและน่าสนใจมากๆคือในสมัยจีนคณะชาติที่อพยพกันมานะมีกองพล
ครับ อืม ครับ
เก้าสิบสาม นำโดยท่านนายพลต้วนท่านก็พากองกำลังมาอยู่ที่นี่ก็เริ่มลงหลักปักฐานแต่สิ่งที่เป็นวีรกรรมนั่นก็คือวีรกรรมที่ช่วยประเทศไทย
ประเทศไทย
ไปสู้รบกับภัยของสงครามเย็นกับเรื่องของคอมมิวนิสต์เรื่องของอะไรต่างๆนานาแล้ววันนี้รุ่นลูกรุ่นหลานต่างๆนานาก็มีผืนแผ่นดิน
ต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ครับอืมอืม ครับ
ที่บรรพบุรุษแลกมาด้วยชีวิตผมฟังดูผมรู้สึกภูมิใจเลยว่า
ใช่
เขารักเมืองไทย
อืมอืมอืม
และเขาก็บอกว่าเขาจะช่วยกันดูแลรักษาเมืองไทย คุณอยู่มา สิบสาม ปีคุณรักเมืองไทยแล้วหรือยัง
ครับ รักเมืองไทยมากๆนะครับ
ถ้าคุณรักเมืองไทยแล้วผมขอเพลงสักนิดหนึ่งคุณพร้อมไหมครับผม ขอเป็น
<laughs> แต่ผมร้องเพลงนี้ไม่เป็นนะครับ
ไม่ต้องรอครับคุณ
แต่ผมรักเมืองไทยจริงๆนะครับ
คุณเต้นเลยดีกว่า
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ
คุณผู้ชม หนักและฝรั่ง
อ้าว
Thailand Land of Style ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยาก
จอไปไหนครับ ไม่เต็มดีกว่า
สนับสนุนการโคจรโดย ศูนย์กระดูกและข้อเวชศาสตร์การกีฬาโรงพยาบาลสมิติเวชบริการครบวงจรเพื่อสมรรถภาพสูงสุด ปีใหม่นี้ให้แบรนด์แทนที่สุดของความรู้สึกของคุณ สนับสนุนการโคจรโดย ทุกเส้นทางอนาคตอยู่ที่คุณนำทาง All New Suzuki Ertiga
Suzuki Way of Life.
แม่สลองวิลล่าจังหวัดเชียงรายโทร ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ถึง ห้า
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้เราอยู่กันที่ดอยแม่สลองจังหวัดเชียงรายโดยการท่องเที่ยวไปกับฝรั่งที่หลงรักและหลงไหลในเสน่ห์ของดอยแม่สลองแถมยังพาผมเดินหลงทางอีกด้วยแต่หลังจากเดินหลงอยู่นานตอนนี้เขาก็พาผมมาถึงหมู่บ้านที่เขาบอกจนได้แล้วล่ะครับ
ตอนนี้พบพอถึงแล้วหมู่บ้านแม่เตอนะครับ หมู่บ้านแม่เตอก็เป็นหมู่บ้านชาวอาขานะครับ
รู้ได้ยังไงว่าเป็นบ้านอาขา
เพราะว่าหลังคานะครับของบ้านอาขามันยาวแล้วก็ต่ำมากๆเลยทุกบ้านอาขาก็ต้องมีอะไรนี้ครับ
อ่า อ่าจั่ว
จั่วจั่ว
จั่วแบบอาขาอย่างนี้
ครับ ที่มันตัว X อย่างนั้น
มีลักษณะเฉพาะเลยทีเดียว นอกจากจั่วนี้แล้วผมจะเห็นเนี่ยเป็นลักษณะเป็นไม้ที่ห้อยห้อยห้อยลงมา
เห็นไหมครับ คล้ายกับกระดูกปลาถ้าเขาปักไว้อย่างนั้นมันแสดงว่ามีผู้สูงอายุที่ทุกคนในหมู่บ้านเคารพนับถือ
อ่า อ่า อ๋อ
มันแบบ หิวข้าวไหมครับ
โอ้ยังถามอีกยังจะถามอีกเดินหลงมาขนาดนี้แล้วเที่ยงกว่าแล้วเดนิเอล
ถ้าหิวข้าวนะครับไม่ต้องห่วงดูฝั่งนู้นเห็นไหมครับอ่า
หิว ไหน โอ้โห
สวัสดีครับอูรูทองมา แดเนียล ผมเคยเจอเขานะครับหลายปีที่แล้ว
พูดเขาว่าอะไรนะ
อูดูอูดูทองมา
แปลว่า
อูดูทองมาคือ สวัสดีครับผมแดเนียลเฟรเซอร์ครับแล้วมากับเพื่อนพี่จ๊อบเออเออ
ไม่ต้องพูดแล้วยาวแล้วไอ้กินแล้วหิวแล้ว
มัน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 บอกว่า
โอ้โห ขึ้นมาแล้วได้กินแล้ว
แล้วผมจะแนะนำให้รู้จักนะครับเป็นเพื่อนที่แดเนียลเคยเจออู้หลายปีที่แล้วเมื่อผมมาครั้งแรกอันนี้เป็นแม่ฝนนะครับ
เมื่อหลายปีที่แล้ว แม่ฝนสวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าแม่ฝน
พี่โปง
สวัสดีจ้า
พี่ดาว
พี่ดาวสวัสดีจ้า
อูดูทองมาอันนี้เป็นเพื่อนผมพี่จ๊อบ
ครับผม
วันนี้เขา
สวัสดีครับผมอุดุธรรมาครับอุดุธรรมาครับ
โมโหหน่อยเขางุนงิดหน่อยเขาบนแบบตลอดเส้นทางนี้
โมโหหิวครับผม ใช้คำว่าโมโหหิว
หิว
พาเดินมาไม่รู้กี่ดอยแล้วพอมาถึงเห็นอาหารเห็นวิวทิวทัศน์แล้วต้องขอบอกว่าอิจฉามากๆเหลือเกิน
ใช่
คือปกติเรามีโอกาสได้ทานข้าวแล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์สวยๆแบบนี้ทุกวันเลยเหรอครับผม
ไม่อะค่ะ
อ้าว
ปกติจะกินข้างในบ้านนะคะ
ต้องกินข้างในบ้าน
ค่ะ ข้าวนอกบ้านนี่มันจะเป็นช่วงที่มีคนตายอะค่ะ เราก็เลยจะกินข้างนอก
วาย แล้ววันนี้มาจัดอย่างนี้เป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะพี่แดนเนี่ยนะคะ
โอ้ยตายแล้วแดเนียล
ค่ะ
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายนะ
งานศพอะค่ะ
ผมมาอึดอยู่แต่คุณเนี่ยเดี๋ยวผมจะฆ่าคุณแล้วเนี่ยตอนนี้ผมหิวมากเลยเนี่ยแต่อาหารมีมากมายหลากหลายขออนุญาตอ่านี่อะไร
หน่อไม้น้ำนะคะ
ผมไม่เคยเห็นเลยมันขึ้นในน้ำจริงเหรอครับ
คือในน้ำนะคะ ปลูกเหมือนข้าวนะคะ
แล้ว ปรุงเหมือนข้าวเลย
ค่ะ มีเฉพาะที่แม่เต๋อนะคะ ตัวนี้
นี่คุณผู้ชมดูพอแกะออกมาปุ๊บเป็นแบบนี้ นี่
อืม กรอบๆแบบ สดชื่นเนาะ
ให้กรอบๆหน่อยอร่อยอร่อยอร่อย
แล้วอันต่อไปนะครับอันนี้คือ
มะเขือขมนะคะ
อ๋อนี่คือหน้าตาของมะเขือขม
มะเขือพวง เฮ้ย
ค่ะ
มันแบบฟักทองเล็ก
อืม
ค่ะไข่
เออมันคล้ายๆ
ๆอ่า
ฟักทองเลยเลย
ฟักทองนะฟักทองจิ๋ว
จิ้มน้ำพริกก็ได้ค่ะแล้วแต่
น้ำพริก
เอาลองดู
ที่มีน้ำพริกมีมะเขือมะเขือเทศ
อ่า อ่า
อันนี้เผ็ดหรือเปล่าครับ
เผ็ดนิดหน่อยอะค่ะ
เผ็ด
เมื่อเขาบอกเผ็ดนิดหน่อยนั้นอันตราย อู้มันคมเขาพูดถูกมันคมคมมาก
อ่านี่เขาต้องกินกับข้าวเหนียวด้วย
ใช่ค่ะข้าวเหนียวดำนะคะ
ข้าวเหนียวดำด้วยนะจะปั้นให้เอาไหม
ๆปั้นใส่เครื่องปั้นแล้วก็
นั่นปั่นนั่นปั่น
ปั่น
ปั่น
อันนี้ยากมากสำหรับฝรั่งนะปั่นปั้นปั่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 น
ต้องกินข้าวเหนียวก่อนใช่ไหมครับคุณแม่
ค่ะ
กินข้าวเหนียวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซัดซัดไปทั้งก้อนเลยเหรอแดเนียลใครหิวกันแน่ <laughs> ให้กินก่อนกินข้าวเข้าไปแล้วด้วยอ่ะกินก่อนกินก่อนเลย ถ้าจะกินแบบเข้ากันเข้ากันนี่นี่ต่อเลยแดเนียล
ผมชอบอันนี้มากที่สุด
นี่เข้าต่อเลย แหมเล่นกินไม่หยุดแบบนี้ตกลงว่าใครหิวกันแน่ครับคุณแดเนียลหลังจากที่ลองลิ้มชิมรสชาติอาหารสไตล์อาขากันเป็นที่เรียบร้อยแม่แม่ทั้งสามคนของเราก็ใจดีครับบอกว่าจะพาเราทั้งสองคนเดินชมรอบๆหมู่บ้านกันด้วยล่ะครับ อากาศมันสดชื่นมากๆเลยนะแดเนียลเนาะแดเนียลทำไมถึงเลือกที่จะพาผมมายังหมู่บ้านแห่งนี้
ครั้งแรกที่แดเนียลมานะครับผมรู้สึกว่าผมพบเจอกับอีกโลกหนึ่งเป็น Lost World เป็นมุมที่ไม่มีใครเห็นเลยไม่มีใครที่เมืองนอกก็เห็นมันเป็นภาพธรรมชาติมากของประเทศไทย
ได้อากาศดีด้วยแถมได้ออกกำลังกายได้เดินขึ้นมาแบบนี้กันด้วยนะร่างกายดีแข็งแรงดีแดเนียลคนในเมืองแดเนียลมีการตรวจสุขภาพมีการดูแลรักษาตัวเองบ้างหรือเปล่า
ก็คิดว่าเป็นคนสุขภาพนะครับแต่ไม่ค่อยได้ตรวจดูเท่าไหร่ถ้าพูดจริงๆนะ
คนเมืองอย่างคุณเนี่ยต้องหมั่นตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะมีไวรัสหลายๆตัวที่บางทีเราอาจจะไม่รู้จักอย่างเช่น เอช พี วี รู้จักป่ะ
เอช พี วี
ซึ่งนี้ผมก็ไม่รู้จักรายละเอียดเหมือนกันถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตรบกวนที่ปรึกษาแน่โคจรไปฟังท่านหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับคุณจ๊อบคุณเดเนียล วันนี้คุณหมอจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเชื้อไวรัส เอช พี วี นะครับ เอช พี วี เป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงโดยเฉพาะยิ่งคนที่มีเพศสัมพันธ์แล้วแต่งงานแล้วและโดยเฉพาะยิ่งคนผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อยความเสี่ยงก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยในการตรวจหาเจ้าไวรัส เอช พี วี โดยหลักจะต้องมาตรวจภายในนั่นคือวิธีที่ดีที่สุดแต่ว่าก็ยังมีคนอีกหลายต่อหลายคนซึ่งกังวลกลัวการต้องขึ้นไข่อย่างในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถตรวจเชื้อไวรัส เอช พี วี นี่จากปัสสาวะได้แล้วแต่ขอย้ำว่าการตรวจจากปัสสาวะเป็นเพียงการตรวจคัดกรองเบื้องต้นเท่านั้นเองถ้าตรวจแล้วไม่เจออ่ะปีหน้าเราก็คงจะต้องตรวจกันใหม่แต่ถ้าเจอก็ต้องมาวางแผนในการตรวจให้มันละเอียดมากยิ่งขึ้นอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าเรารู้เร็วเราก็รักษาได้เร็วดูแลสุขภาพได้ตั้งแต่เนิ่นๆ
สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยากสอบถามที่ปรึกษาทางด้านการโคจรสามารถส่งเรื่องราวมาได้ตามที่อยู่นี้เลยนะครับ
สนับสนุนการโคจรโดยแตงโมทัวร์โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 เราเข้าใจทุกการใช้จ่ายของคุณมีเหตุผลเสมอบัตรกดเงินสดยูเมพลัสชีวิตใช้ต่างเหตุผล
กลับมาโคจรกันต่อครับ เรายังอยู่กันที่บ้านแม่เต๋อบนดอยแม่สลองจังหวัดเชียงรายกับแดเนียลครับ หลังจากที่เดินเล่นชมหมู่บ้านมาได้สักพัก เราก็มาพบกับการละเล่นลูกข่างแบบชาวอาข่ากันครับ ซึ่งดูลีลาการเล่นแล้วเห็นทีว่าจะไม่เหมาะกับผมและแดเนียลสักเท่าไหร่ คุณแม่ๆเขาก็เลยแนะนำให้ลองการละเล่นอีกอย่างหนึ่งของชาวอาข่า ซึ่งน่าสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียวล่ะครับ
อ่ะอันนี้
อันนี้เรียกอะไรไหมแม่
อันนี้ไม้ต่อ
ต่อขา
ไม้ต่อขา
ขาค่ะ
My friend โชว์หน่อย
อ๋อ
ภาษาบ้านเราเรียกอะไร
เคยเห็น
ภาษาบ้านเราเรียกว่ามอนอ
มอนอ
ดูมันดูแบบ คล่องมากเลย
สบายสบายแดเนียลเดี๋ยวผมจะสอนคุณดีกว่า
ครับผม
ถือก่อนเลย
ครับ
ดูอันดับแรกจับให้มั่นคงมั่นคงหรือยัง
มันมันคง
ขึ้น
โอเคพร้อมไหมครับ ท่าเป็นไงครับ
ใช้ได้ แดเนียลดูหน้าตัวเองตอนนี้เหมือนลิงอุลังอุตังมากเลยแดเนียล
เดินอยู่กำลังเดินอยู่ <laughs> เดินอยู่
ดีมากแดเนียล
ว้าวว้าวว้าว ว้าวเป็นยังไงครับ
เย้
เราแข่งกันไหมครับ
คุณจะเอาอย่างนั้นใช่ไหม
แน่นอนแน่นอน
ถ้าอย่างนั้นแดเนียลมันต้องมีการเดิมพันกันสักเล็กน้อย คนแพ้ ต้องเลี้ยงมื้อเย็น โอเคไหม
มือใหญ่มือเล็ก
มื้อใหญ่ สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลายขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันที่เดิมพันด้วยเกียรติขอให้ทุกๆคนร่วมเป็นพยานพร้อมนะ
พร้อมพร้อมตลอดนะครับ
กติกาคือใครข้ามไม้ไผ่นั้นไปก่อน ชนะใครเป็นกรรมการ นับนะ
หนึ่งสองสาม
พร้อม หนึ่งโอ้
เดี๋ยว
ซ้าย
เฮ้ย เฮ้ย
ขวา ซ้าย
เย้
โอ้
เย้
ขวาขวา
เย้จะมาแล้วจะถึงแล้ว
ซ้าย ขวา ซ้าย
จะถึงแล้ว
ขวา ขวา
ยกยก
ขวา ซ้าย
เย้ เย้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 
ขวา เออ
เย้
โอ้ ผมชนะ ใครชนะครับ
คำสัญญาต้องเป็นตามนั้น
ตกลง ตกตกลงใครชนะจริงๆจริงเหรอ
นี่ไง แต่ยังไงก็ตามคุณพาผมมาสัมผัสกับหมู่บ้านที่น่ารักแบบนี้
อืม แน่นอน
สุดยอดมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับการเดินทางแบบแดเนียลที่เมสลองยังไม่จบนะครับ
ครับ ครับ
มีอีกหนึ่งสถานที่ ที่เป็นที่โปรดเป็นจุดที่มีชมวิวที่สวยที่สุดในเมสลองนะครับ
โปรดปราน ถ้าอย่างนั้นผมว่าแดเนียลพาผมไปเลยดีกว่า
ผมจะพาไป
พาผมไปสัมผัสกับเรื่องราวแบบนี้แต่ตอนนี้ลาทุกๆคนเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับทุกคน โอเคอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่แดเนียลรู้สึกว่าเป็นจุดที่สำคัญมากที่ดอยเมสลองนะครับนั่นคือเจดีย์พระธาตุสมเด็จย่านะครับที่นี้เป็นสถานที่สำคัญเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่รวมใจสำหรับคนไทยคนดอยเมสลองรวมถึงฝรั่งคนนี้ด้วยนะครับ
นั่น อืม นี่ไง
นอกจากความสวยงามความสถาปัตยกรรมที่สวยงามดีๆขออนุญาตนะครับผมจะเล่นกับกล้องนิดหนึ่ง
ครับ เอ้า
มีอีกมุมหนึ่งที่ผมชอบมากๆครับเชิญมานั่งนะครับพี่จ๊อบ มุมนี้นะครับ อ่าโอเค
ทำไมครับ
เห็นไหมครับ
สวยมากวิวทิวทัศน์สวยมากๆเลยทีเดียวขณะนี้นี่มันจะมีหมอกปกคลุมอยู่และในขณะเดียวกันก็จะมีแสงแดดที่สาดส่องลงมางดงามมากๆแล้วนี่เราหยิบอะไรขึ้นมา
คุณ คุณผู้ชมเห็นไหมครับแต่ ไม่ทราบว่าเห็นอันนี้ได้หรือเปล่าครับแต่ ที่นี่ เป็นจุดที่ทำให้แดเนียล หลงรักกับดอยเมสลองเมื่อสิบสามปีที่แล้วนะครับ
นี่แดเนียลก็เลยบอกว่านี่คือภาพที่แดเนียลถ่ายเอาไว้
เห็นไหมครับ ผมไทยเองนะครับ
ทำไมถึงเลือกถ่ายภาพมุมนี้
โอ้ คือเห็นความสวยงามจากธรรมชาติที่เราเห็นมีภูเขามีต้นไม้จริงๆแล้วแดเนียลเคยมาที่แม่สลองประมาณห้าสิบครั้งนะครับแต่ครั้งนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าเพื่อนเก่าพาไปเที่ยวในมุมใหม่เป็นความทรงจำเป็น
ของธรรมชาติ อืม อืม
memory ที่ดีที่เราจะมีแบบตลอดชีวิตอ่าอ้าว
ทำไมครับทำไมครับ
ผมลืมนะ
อ่า
ผมซื้อสร้อยจากคนอาขา
ที่แม่เต๋อ
ครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์เป็นที่ระลึกของการเดินทางของเราในวันนี้นะครับ
เอ้ยขอบคุณมากแดเนียลน่ารักมากๆเลยทีเดียวประทับใจแต่ถึงจะประทับใจยังไงก็ตาม ผมก็ยังจำได้ครับผม ว่าเราสัญญาอะไรกันเอาไว้เราตกลงอะไรกันเอาไว้ครับแดเนียล
คิดว่าคิดว่าจะลืมนะครับเพราะว่า
ผมไม่ลืมครับ
ผมแพ้นะครับการแข่งขันของเราแดเนียลแพ้
อืม ครับ
ผมสัญญาว่า วันนี้ผมจะจัดอาหารมื้อใหญ่มากๆนะครับ
ไปแดเนียล
สุดยอด
พร้อม
มื้อใหญ่นะมื้อใหญ่
มื้อใหญ่มาก โอ้โหนี่สุดยอดมากๆเลยทีเดียวครับผม
<laughs> เห็นไหมครับอันนี้ที่ผมบอกนะครับอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ชาวบ้านกับผู้ใหญ่บ้านกับแดเนียลจะจัดงานเป็นงานเลี้ยงส่งสำหรับพี่จ๊อบแล้วก็แฟนคลับของรายการสมุดโคจร
อ่า อ่าโอเค นี่ถือว่าสุดยอดมากๆตามที่บอกเอาไว้ทุกประการเลยจัดได้เยี่ยมมากๆไม่ผิดหวังจริงๆครับกับงานเลี้ยงใหญ่ที่คุณแดเนียลเขาสัญญาเอาไว้ครับเรียกว่าจัดเต็มมากๆเพราะในงานเลี้ยงต้อนรับมีอาหารจากชาวบ้านหลากหลายชนเผ่าไม่ว่าจะเป็นเผ่าอาคาลีซอไทยใหญ่และละหูแดงรวมไปถึงมีการแสดงรอบกองไฟที่ถือได้ว่าสนุกสนานมากๆเลยทีเดียวครับ และกับการเดินทางมาท่องเที่ยวที่แม่สลองในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวแห่งมิตรภาพที่น่าประทับใจซึ่งผมคงจะไม่มีวันลืมเลือนเลยจริงๆครับสำหรับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงรายโรงแรม เอ็ม Resident แม่สลองวิลล่าและอุปกรณ์การเดินทางจากโคลัมเบียสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ